จัดไปจัดไป จัดไป ขอถามหน่อยว่ามีข่าวนายกจะกลับมาทำหน้าที่นายกบลาบลาบลา มีข่าวอะไรล่ะยังไม่กลับสิตอนนี้เว้นการปฏิบัติหน้าที่อยู่ หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะตัดสิน หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลตัดสินถ้าศาลตัดสินว่าอ๋อให้กลับมาดำรงตำแหน่งได้เพราะว่าไอ้ที่คุยกับวุ้นเส้นไปไอ้ที่ไปอ้อยกับวุ้นเส้นเนี่ยไม่ผิด ไม่มีเจตนาไม่ผิดชี้แจงได้แล้วโอเคกลับไปดำรงตำแหน่งเขาก็จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมแปลว่าคุณสมบัติไม่ผิดส่วนแค่คดีอื่นที่รออยู่ก็ตามไป แค่นั้นแหละแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดศาลบอกว่าอ้าวไอ้ที่ไปอ้อยกับวุ้นเส้นนั่นน่ะเป็นการผิดนะเพราะว่าผลความผิดเนี่ยมันออกมาแล้วอันเนื่องมาจากว่า ทำให้กองทัพและความมั่นคงเนี่ยไม่ได้แก้ไขปัญหาทันสถานการณ์เพราะว่าได้มีการเลื่อนการประชุมสมช. เท่ากับว่าคนที่สั่งเลื่อนก็คือนายกก็ไปอ้อยกับ วุ้นเส้น พออ้อยกับวุ้นเส้นปุ๊บวันที่15วันที่16เนี่ยมีการเลื่อนการประชุมดังนั้นสรุปว่าเป็นการกระทำความผิดและความผิดมันเกิดขึ้นแล้วความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ประเทศก็เกิดความเสียหายใหญ่หลวงเสียดุลยภาพต่างๆแล้วก็เสียสมรรถนะทางด้านความมั่นคงและก็เสียศักยภาพในการบริหารจัดการสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับนานาอารยประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นกับประเทศจีนนี่โอ้โห ข่าวนี้พาดหัวหน้าหนึ่งอยู่8วันสนใจข่าวนี้มากมันทำให้เป็นความน่าอับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลกแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยนะเสียเกียรติยศเสียเกียรติภูมิ แปลว่าเสียไปแล้วเพราะนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ถ้าหยุดปุ๊บจบค่ะวัฒนธรรมก็เป็นไม่ได้ต้องออก เพราะว่าคุณสมบัตินายกก็คุณสมบัตินายกซึ่งเป็น เขาเรียกคุณสมบัติของการเป็นนายกกับคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีเป็นคุณสมบัติเดียวกันคือต้องมีจริยธรรมและต้องมีความซื่อสัตย์ แต่ถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์แม้กระทั่ง นะไม่ซื่อสัตย์แม้กระทั่งต่อความคิดคำพูด หน้าที่ของตนเองไม่ซื่อสัตย์ต่อแม้กระทั่ง นะ ระเบียบปฏิบัติที่ตัวเองจะต้องปฏิบัติก็แปลว่าไม่ซื่อสัตย์ก็เป็นดำรงตำแหน่งไม่ได้ สำหรับตัวนี้นะคะ Red Cherry แท่งเดียว359ถ้าซื้อ2แท่ง เลือกเอาว่าจะเอาสีอะไรก็559ถ้าซื้อ3แท่ง990นานไหมกว่าศาลจะตัดสินเดือนหนึ่งค่ะเดือนกว่าๆนิดเดียวตอนสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ2เดือน ตอนสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ2เดือนอ๋อไม่ใช่ตอนสมัยคุณเศรษฐาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่วะ2เดือนประยุทธ์ก็ประมาณเกือบ2เดือนแต่ของตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ยคิดว่าจะไม่นานเพราะอะไรเพราะว่า คดีที่ตุ้งติ้งเจอเนี่ยหลักฐานมันครบแล้วโดยที่ไม่ต้องไต่สวนอะไรมาก เพราะว่าคำพูดในคลิปเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ในตัวของมันเองว่าทำผิดอย่างไร เดี๋ยวดร.มัลลิกาลงตะกร้าเสร็จเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผิดอย่างไร ถ้าใครที่เคยฟังดร.มัลลิกาอยู่บ่อยๆฟังคนอื่นพูด แบบเดียวกันผิด 1000% ผิด คือถ้าเกิดอ่านตามตัวบทกฎหมายแต่บังเอิญเราไม่ได้เป็นคนที่ต้องมานั่งพิพากษาว่าเขาผิดหรือไม่ผิดเพราะมันต้องใช้ถ้าเกิดทำผิดรัฐธรรมนูญก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนวินิจฉัยนะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นแค่ดูตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยก็ชัดว่ามันผิด แค่นั้นเอง นะคะทุกคน ดูจากกฎหมายไม่ได้ดูจากคำสั่งอะไรทั้งสิ้นอ๋อมันก็ผิดอะสิ มันก็ผิดอะสินะคะทุกคน ไม่เข้าใจว่าทำไมยังได้อีกหนึ่งตำแหน่ง หน้าด้านไง เขาเรียกว่าทิกกี้ มีแท็กติกทางการเมืองเขาเรียกว่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษเรียกทิกกี้ ขี้โกง นิสัยเหมือนพ่อไง DNA เดียวกันคือขี้โกง ขี้โกงก็คือใช้แท็กติก ว่าหยุดปฏิบัติอันนี้เดี๋ยวฉันไปเป็นอันนี้ก็ได้ แต่ข้อมูลคือโดยสรุปเลยคือว่า ในเมื่อเขาให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเพราะไม่เช่นนั้นแล้วข้อมูลความลับในที่ประชุมมันจะรั่วไหลถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คุณไม่มีจริยธรรมดำรงตำแหน่งไม่ได้แต่ปรากฏว่าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็สามารถไปประชุมรัฐมนตรีและทีนี้ข้อมูลความลับในครม.อีนี่ก็สึงตึงอีนี่ก็รู้หมดอีนี่ก็สามารถที่จะไปคุยกับวุ้นเส้นได้สามารถที่จะไปคุยกับใครก็ได้ เข้าใจยัง เขาเรียกว่าทิกกี้ ความผิดสามารถติดคุกได้แต่ว่ามันจะเป็นคนละศาลกันตอนนี้ตัวเขาเนี่ย โดนแจ้งความอยู่3ศาล แต่ศาลอื่นเนี่ยมันจะช้ากว่าศาลรัฐธรรมนูญแค่นั้นเองศาลรัฐธรรมนูญเขามีหน้าที่แค่พิพากษาว่าคุณเนี่ยทำผิดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะคะแล้วก็ให้หยุดหรือให้ออกหรือให้ถอดถอนเขาทำหน้าที่แค่นี้ แต่มันมีอีกคณะหนึ่งเขาไปแจ้งปปช.อันนั้นจะมีโทษทางอาญาด้วยแล้วมีอีกคณะหนึ่งจำไม่ได้ว่าแทนคุณหรืออะไรเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจกองปราบสอบสวนกลาง ข้อหาทำผิดนอกราชอาณาจักร การโทรศัพท์เนี่ยเป็นการกระทำความผิดความมั่นคงนอกราชอาณาจักรด้วย ทั้งในอาณาจักรก็ทำผิดทั้งนอกราชอาณาจักรก็ทำผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ยโทษสูงสุดคือประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ค่ะเป็นคดีกบฏ เป็นคดีกบฏเขาถึงเรียกว่ากบฏกบฏกบฏนี่แหละมันมาจากกฎหมายข้อนี้ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับอาญาแผ่นดิน เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ในประเทศเรื่อยๆ ก็ไม่เกิน3 ปีก็ติดคุกข้อหากบฏแค่นั้นเองเพราะว่าคดีมันเดินไปแล้วคดีมันไม่หยุดนะ คดีเมื่อแจ้งความแล้วมันไม่หยุด เพราะมันเป็นอาญาต่อแผ่นดินหยุดไม่ได้ มันไม่ใช่หมิ่นประมาทต่อส่วนตัวที่จะถอนการแจ้งความได้ แต่นี่เป็นอาญาต่อแผ่นดิน อาญาต่อแผ่นดินคือเมื่อแจ้งความแล้ว แผ่นดินก็คือข้าราชการจะต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย ตำรวจจะต้องสืบสวนสอบสวนเพียงแต่สำนวนจะอ่อนจะแก่ก็แค่นั้น จากนั้นก็ส่งฟ้องไปที่อัยการอัยการก็ไปศาลศาลก็ตัดสิน แล้วก็จะมี3ศาลถ้าไปทางอาญาก็3ศาลอาจจะใช้เวลานานหน่อย นะคะทุกคน สำหรับคดีที่โดนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบหนี ทำไมล่ะ นอกจากคดีถอดถอนมันไม่ต้องจำคุกแต่คดีที่จะต้องจำคุกเนี่ยมันใช้เวลานาน ไม่ต้องรีบหนี สามารถอยู่อิลิติตีอิลิติตีไปได้เรื่อยๆตะลึดตึกตึงตะลึดตึกตึงไปได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบ คดีทางศาลอาญาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3 ปี 5 ปี ส่วนคดีทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยอันนี้เว้นวรรคการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือโดนทั้งจำทั้งปรับหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเป็นปี ประมาณปี2 ปีน่ะไม่ต้องรีบหนี อ๋อหนีไม่ได้แล้วเพราะว่าชายแดนเขมรปิด ไปไม่ได้ฮุนเซนไม่มีเครื่องให้ขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องดำดินอย่างเดียวเลย ค่ะตอนนี้ทะเลาะกับวุ้นเส้นอยู่วุ้นเส้นตอนนี้ถ้าเกิดจะหนีก็ต้องเคลียร์กับวุ้นเส้นก่อน แต่เคลียร์วุ้นเส้นไม่ได้วุ้นเส้นจะฮุบเงินทำไมเอาทองไปฝากเขาไว้ ฉันก็ไม่รู้นะว่าใครเอาทองไปฝากเขาไว้บ้างอะนะได้ข่าวว่ามีคนทุจริตจากประเทศกูนี่แหละแล้วเอาเงินทุจริตไปฟอกไว้ที่ประเทศเขมรเพียบเลย เพราะว่าที่ประเทศเขมรมันมีที่ฟอกเงินไง แล้วคนที่รับฟอกเงินก็คือบริษัทของหลานไอ้วุ้นเส้น ตอนนี้โดนอเมริกาเพ่งเล็งอยู่ไง โดนอายัดอยู่ นะตามนั้นแหละ ล่าสุดเนาะ ที่บอกว่า ล่าสุดเนาะที่บอกว่าไปเป็นรัฐมนตรีแล้วก็วันนี้มีการแถลงข่าว เมื่อนี้มีการแถลงข่าวเนาะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก็มีการแถลงข่าวเนาะ บอกว่าเสียดาย มาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเสียดาย ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก ไม่ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีตำแหน่งนายกนี่แหละแล้วก็มาควบวัฒนธรรมเสียดาย ข้าราชการหลายคนก็นึกในใจ เหมือนกับที่ท่านนายกบอกว่าเสียดาย นึกในใจว่าเสียดาย ที่ศาลเนี่ยไม่ตัดสินในทันทีว่าให้มึงออกไปเลยถอดถอนไปเลย ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาจึงนั่งได้ มันเป็นแท็กติกเนาะมันเป็นแท็กติก นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่า นะตำแหน่งนายกเนี่ย ศาลสมมติว่าศาลสั่ง นะว่าพิพากษาว่าคุณขาดจริยธรรม กรณีที่ไปเสียหายทางด้านความมั่นคง ตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นไม่ได้และล่าสุดวันนี้มีคนร้องที่ประธาน มีคนไปยื่นหนังสือร้องที่ วุฒิสภา ทำไมต้องไปร้องที่วุฒิสภาเพราะว่าถ้าเกิดประชาชนเนี่ยไปยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบางทีศาลจะไม่รับเรื่อง เพราะว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญ นึกออกไหมถ้าประชาชนจะร้องเนี่ยจะต้องไปร้องต่อปปช.ไปร้องต่อกกต.ไปร้องต่อแจ้งความต่อกองปราบ แต่ถ้าเกิดเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนไปร้องได้แต่ว่า บางทีท่านก็จะพิจารณาว่าประชาชน ร้องได้ไหมอะไรเงี้ยฉันก็ไม่แน่ใจแต่ประเด็นคือโดยสรุปแล้วเวลาประชาชนไปร้องเนี่ย นะก็มักจะแบบ รับร้องบ้างไม่รับบ้างเพื่อพิจารณาแต่ สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสสมีสิทธิ์ในการที่จะลงชื่อกัน1 ใน 10นะ1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกสภา แล้วสามารถไปยื่นตรงแล้วมันจะทำให้ direct เลยคือมันจะ dynamic เลยล่ะ ขับเคลื่อนทันทีทันใด เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาไงสมาชิกสภามีหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องข้อกฎหมายต่างๆอยู่แล้วให้กับประชาชน นะคะ ล่าสุดเขาก็เลยไปร้องว่าให้ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ช่วยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ให้หยุดปฏิบัติหน้าให้พิจารณาเรื่อง การดำรงตำแหน่งวัฒนธรรมนั้นดำรงไม่ได้ เพราะคุณสมบัติขาดจึงดำรงไม่ได้ เข้าใจยัง ทำไมไม่เจอข้อหากบฏ อีเจ๊กูก็เล่าให้ฟังอยู่เนี่ย ข้อหากบฏเนี่ยต้องแจ้งความที่ตำรวจและตอนนี้เขาแจ้งความไปแล้ว ข้อหากบฏทำผิดต่อกฎหมายเนี่ยเขาแจ้งความที่ตำรวจสอบสวนกลาง แจ้งที่กองปราบไปแล้ว อันที่หนึ่ง เป็นคดีอาญา ขณะเดียวกันอีกข้อหาหนึ่งคือ อาญาต่อการดำรงตำแหน่ง ข้อหาเกี่ยวกับการกระทำความผิดนี่แหละกบฏนี่แหละ แล้วก็ เขาก็แจ้งที่ปปช.ไปแล้ว เรื่องเดียวกันเนี้ยเขาแจ้งที่3ศาล ต่างคนประชาชนต่างคนต่างไปแจ้งที่3เขาเรียกปลายทางของมันเนี่ยจะไปยุติที่3ศาล แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย วุฒิสภาไปแจ้ง แล้วด้วยความที่มันเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ต่อรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าบุคคลดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยคุณจะต้องมีคุณสมบัติความแห่งความซื่อสัตย์เป็นสุจริต เป็นที่ประจักษ์และมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์สองอันนี้ถ้าขาดเนี่ยเป็นไม่ได้มันก็อาจจะกว้างนิดนึงแต่กรณีที่กระทำความผิดต่อการไปอ้อยกับฮุนเซนเนี่ย อันนี้เนี่ย มันชัดว่ามันเสียหายต่อชาติ ข้อมูลที่คุยกันชัดว่าเป็นความเสียหายต่อชาติเสียเกียรติภูมิ แล้วก็เสียหายต่อยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาแล้วด้วย และก็ไปขายความลับชาติให้กับชาติข้างบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงไม่สุจริตศาลรัฐธรรมนูญเขามีหน้าที่แค่ ให้ถอดถอนปลายทางของศาลรัฐธรรมนูญคือถอดถอนออกจากตำแหน่งแค่นั้นเอง
พรุ่งนี้พี่ไปไหนหรือเปล่า
วันพรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ได้ไป มีแค่งานออฟฟิศมีอะไรปะ
ไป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 ที่นอนที่นอน ไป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 
แล้วก็อาญาเนี่ยต่อให้ตุ้งติ้งสดิ้งสีออกจากตำแหน่งไปแล้วหนีไปอังกฤษแล้วหรือไปอยู่กับโรฮิงญาแล้ว หรือจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วหรือไปอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้คดีอาญาเนี่ยมันก็ตามหลอนไปตลอดชีวิตเพราะคดีอาญาหยุดไม่ได้ ส่วนคดีถอดถอนเนี่ยใช้ศาลรัฐธรรมนูญ คนละศาลกันคุณพี่พอจะเข้าใจแล้วเนาะโอเคคนละศาลนะคะคุณพี่กรณีศาลรัฐธรรมนูญคือเกี่ยวข้องกับการผิดจริยธรรมจึงต้องถอดถอนออก ส่วนกรณีผ่านปปช.ไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย ต่อให้ออกไปแล้ว ก็จะต้องคดีก็ติดตัวไปเพราะอาจจะต้องเสียค่าปรับอาจจะต้องเสียค่าสินไหมให้ประเทศอาจจะต้องมีการจำคุกอาจจะต้องโดนประหารชีวิตอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่ศาลเขาจะตัดสินอันนี้คดีก็จะติดตัวไปตลอดชีวิต ส่วนอีกคดีหนึ่งเขาแจ้งความที่กองปราบสอบสวนกลางซึ่งตำรวจจะต้องเป็นพนักงานสอบสวนไปสอบสวนเรื่องนี้ ตำรวจก็กำลังทำหน้าที่อยู่ เพราะฉะนั้นตำรวจอาจจะช้ากว่าคนอื่นนิดนึง เนาะ ทุกคน พอจะเข้าใจแล้วเนาะ มีคนเข้ามาแซะบอกว่านอนไม่หลับเพราะสงสารท่านนายก ประชาชนจำนวนมากเขาก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน นอนไม่หลับเหมือนกันทำไมล่ะสงสารท่านนายกคันหัวไม่ตีน คันหัวไม่ตีน คันง่ามตีน ทำไมล่ะรำคาญประชาชนโง่โง่ควายควายนายแบกนางแบกแบกไม่รู้ไม่มีสติสตังแดกไม่มีสติ แบกไปแบบไม่มีสติสัมปชัญญะ นะโมธัมโมสังโฆอะไรก็แบกไม่มีสติสัมปชัญญะ ประชาชนจำนวนมากนอนไม่หลับเหมือนกันค่ะ ค่ะค่ะโอเคเนาะตามนั้นล่ะ จัดไป อ่ะส่วนใครอยากจะ เข้าไปสั่งซื้อนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะในนี้ยังได้อยู่ใน TikTok เนี่ยตะกร้าบล็อกไปละ ตะกร้าปิดไปนะคะปิดตะกร้าแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เรื่องตะกร้า อ๋อฉันรู้ละ มันบอกว่าอันเนี้ย โชว์เยอะไป ปิด อ่ะต่อไปทุกคนมาค่ะ ต่อไปดร.มัลลิกาจะถามตอบถามตอบก็แล้วกันนะคะเพราะว่าข่าวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร ที่เยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะเล่าข่าวอะไรให้ฟัง เพราะฉะนั้นถามตอบก็แล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคน อ่ะจัดไปค่ะ เห็นข่าววันนี้เรื่องคุณหญิงกัลยาปฏิเสธ ส่วนดร.เอยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรมีแค่ข่าวรายงานซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวรายงานเนาะ อ๋อเป็นพลวัตเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงของการยุบสภาอย่าเพิ่งไปสนใจการเปิดพรรคใหม่พรรคเก่าการจะมีคนย้ายพรรคไดนามิกเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรเป็นเรื่องแปลกใหม่ค่ะ มันเป็นพลวัต คนจะย้ายพรรคตั้งพรรคเป็นเรื่องปกติเป็นพลวัตไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลย โอเคนะคะทุกคน ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกฉันไม่เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกนะ ใครจะย้ายพรรคใครจะไปดำรงตำแหน่งไม่เป็นเรื่องแปลกนะคะทุกคน ค่ะ จัดไปนะคะทุกคนอ่ะสำหรับใน TikTok นะคะทุกคนคอมเมนต์มาด้วยอย่าหลับ ตี 2แล้วอ่ะ30 นาทีสุดท้าย อย่าหลับอย่าหลับอ่ะคอมเมนต์มาก่อนคอมเมนต์มาลุกขึ้นมาพิมพ์ลุกขึ้นมาพิมพ์อย่าปล่อยให้พวกแบบ ไอ้พวกที่สติสตังค์ไม่